สวัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันถึงพระพรนะคะ และสิ่งดีๆมากมายที่พระเจ้าทรงประทานมาให้กับชีวิตของข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าตัดสินใจยินดีและเชื่อฟังประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้าพระพรอย่างมากมายก็ตามมาทันในชีวิตของพระเจ้าอย่างแน่นอน นะคะ ดังพระวจนะของพระเจ้าที่ได้ตรัสไว้นะคะว่าถ้าเชื่อแล้วไม่ประพฤติตามก็ไร้ผล และหากความเชื่อถ้าเรามีแล้วไม่ประพฤติตามความเชื่อนั้นก็ไม่สมบูรณ์ เดิมทีข้าพเจ้าเองเนี่ยเป็นคนที่ใจร้อนวู่วามอารมณ์ฉุนเฉียวขี้หงุดหงิดขี้บ่นต่อว่าช่างจดจำความผิดมีความคิดแง่ลบนะคะแต่เมื่อพระวจนะของพระเจ้ามาย้ำเตือนข้าพเจ้าว่าถ้าเชื่อแล้วต้องประพฤติตามข้าพเจ้าต้องกลับใจใหม่ยินดียอมจำนน ทำไม่ได้ก็พึ่งพาพระเจ้านะคะอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าขอการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้าและสิ่งที่พระเจ้าอวยพรมาก็คือเมื่อเรายินดียอมจำนนแล้วชีวิตก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ นะคะไม่เพียงแต่ชีวิตได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย พระพรมากมายก็มาสู่ชีวิตของข้าพเจ้าข้าพเจ้ากลายเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น ไม่ขี้บ่นไม่ช่างฉุนเฉียวไม่จดจำความผิดนะคะแล้วก็มีความถ่อมใจมากขึ้น จะเห็นได้จากความสัมพันธ์ระหว่างข้าพเจ้าเองและพี่น้องก็จะดีมากขึ้นความสัมพันธ์กับน้องสาวก็ดีมากขึ้นนะคะ ความบาดหมางก็หายไปความสัมพันธ์เราเรารักกันมากขึ้นน้องสาวก็เป็นพระพรอย่างมากมาย ให้รถแจ๊สมาใช้นะคะ Honda Jazz ซึ่งรถคันเก่าของข้าพเจ้าเองก็เก่าแล้วก็ทรุดโทรมซึ่งตัวข้าพเจ้าเองก็อยากจะไปเปลี่ยนใหม่ น้องที่อยู่ด้วยกันที่บ้านก็หนุนใจว่าพี่จุ๋ม ไม่มีความเชื่อหรอคะว่าพระเจ้าจะให้รถใหม่พี่จุ๋มโดยที่พี่จุ๋มไม่ต้องไปซื้อใหม่เลย ข้าพเจ้าก็ เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผ่านการการที่น้องสาวเอารถแจ๊สมาให้แล้วนอกจากนั้น ไม่เพียงแต่เรื่อง รถแจ๊สแล้วเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องรองเท้าสุขภาพ เป็นสาวน้อยแล้วใช่ไหมคะก็มีปัญหาเรื่องขาปวดขามีปัญหาเรื่องการเดินน้องสาวก็เป็นพระพรให้รองเท้าสุขภาพมาใส่ ยังไม่พอนะพี่น้องพระเจ้ายังให้โซฟาบ้านข้าพเจ้าเองเปิดบ้านทำแคร์เปิดบ้านสามัคคีธรรมให้กับพี่น้อง ตัดสินใจอยากจะซื้อโซฟา ใหม่ พระเจ้าก็อวยพรผ่านน้องสาวอีกให้ได้โซฟารูปตัว L King Size เลยนะคะ รองรับพี่น้องที่จะมาทำแคร์ได้อีก ไม่เพียงแต่เท่านี้นะคะพี่น้องสร้อยคอที่เคยคิดว่าหายนะคะ เส้นนี้นะคะที่ใส่อยู่ ไม่เคยคิดว่าหายหายไปแล้วหนึ่งสัปดาห์นะคะพี่น้อง พระเจ้าอัศจรรย์ พระเจ้าก็ให้กลับคืนมา หาเจอได้อย่างอัศจรรย์นะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปขนขวายหาเลยพระอธิษฐานร้องทูลกับพระเจ้า พระเจ้าก็ให้เราหาเจออย่างง่ายๆนะคะ คอนโดที่คุณแม่ซื้อไว้เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วแล้วเนี่ยเราไม่เคยไปสนใจเลยนะคะ คุณแม่ก็ให้คนอื่นดูแลคนอื่นมาอยู่ฟรีๆ คนอื่นที่เขาเดือดร้อนเนี่ยมาอยู่ เราก็ไม่เคยคิดที่จะสนใจ แล้วเราก็ไม่คิดว่าเขาจะย้ายออกไป โดยทิ้งภาระมาคือค่าใช้จ่ายส่วนกลางที่มีภาระเป็นเงินจำนวนกว่า ห้าหมื่น บาท เป็นค่าส่วนกลางเนี่ยทิ้งเอาไว้ อยู่ๆก็มีคนติดต่อมาว่าอยากจะซื้อคอนโด นะคะ เราถึงได้รู้ว่าอ้อมันมันมีมันมีมันมีภาระตรงนี้อยู่ แล้วก็มีคนมาติดต่อซื้อก็ได้เคลียร์ทุกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคอนโดก็ได้ขายด้วย นอกจากนั้นนะพี่น้อง พระเจ้ายังน่ารักนะคะ ประทานโทรศัพท์มือถือ แบล็คเบอร์รี่ มาให้อีกนะคะ น้องที่ที่อยู่บ้านเดียวกันก็เอา แบล็คเบอร์รี่ มาให้ข้าพเจ้าใช้อีกนะคะ เป็นสิ่งที่พระพรที่ได้รับฟรีๆนะคะ โดยเหมือนกับพระคุณของพระเจ้าที่ให้มาอย่างฟรีๆนะคะพี่น้อง อยากจะหนุนใจพี่น้องและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ว่าเมื่อเราเชื่อและตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเราแล้วเนี่ย และเรายินดีที่จะเชื่อฟังประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้าแล้ว พระพรจะตามมาทันในชีวิตของเราอย่างแน่นอนเลยค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
เทฝนลง มา โปรดให้ฤทธิ์พระวิญญาณเจิม